ใครเห็นคลิปนี้คุณคือผู้โชคดี ขอแสดงความยินดีกับคนที่เห็นคลิปนี้ทุกๆคนนะครับ เพราะคุณคือผู้โชคดีคนต่อไป ผมจะมาบอกข่าวดีที่จะช่วยให้ทุกคนประหยัดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือ การใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งตอนนี้ก็มี สอง ค่ายดังนะครับ ค่ายสีฟ้าในโปร Super Save สุดประหยัดเน็ตไม่อั้น สี่จี ห้าจี โทรไม่อั้นทุกเครือข่าย ด้วยราคาสุดคุ้ม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ต่อปี หรือเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยสิบห้า เท่านั้นเองครับ และก็ยังมีอีกค่ายหนึ่งนะครับโปรโซเชียลจากค่ายสีแดง เน็ตไม่อั้นโทรไม่อั้นทุกเครือข่าย ความเร็วสูงสุด สี่จี ห้าจี สองร้อยยี่สิบห้า ต่อเดือน ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายทุกๆเดือน บางคนจ่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับ ค่าเน็ตค่าโทรบางคนเนี่ย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย หรือหลักพัน คุณก็ยังสามารถที่จะสร้างธุรกิจเพื่อรับรายได้สูงสุดเบื้องต้น ห้าพัน บาทต่อวัน มีระบบการเติมเงินมือถือทุกค่าย ถ้ามีสินค้านะครับแล้วก็บริการของตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะนำสินค้าเหล่านั้นมาเข้าในแอปพลิเคชัน และก็ยังสามารถแนะนำร้านค้าให้เข้ามาร่วมกับเรา สามารถซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ให้กับตัวเองหรือคนอื่น ซื้อประกันต่อพรบรถยนต์ เติมน้ำมันผ่านตู้ที่มีสัญลักษณ์ ไอ ที เอส ก็สามารถรับคะแนนเพื่อคำนวณเป็นรายได้กลับคืนให้กับคุณ ทุกๆการทำธุรกรรม ทุกๆการใช้จ่ายผ่านแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส สามารถทำให้คุณมีรายได้กับสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน มาเปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการ เปลี่ยนทุกๆการใช้จ่ายเป็นรายได้ให้กับคุณ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามขอรับข้อมูลเพิ่มเติมกับสมาชิก Topup to Rich ทั่วประเทศนะครับ